พ่อไปอ้าวแล้วมึงนี่มึงไม่ันีมกูเลยไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องโอเคแล้วคนดูเอาแล้วคนดูมึงไม่่วที่เขารอดูมึงเอาทโอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไ่ไดชูวันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนลูปเปอร์ซีชิวๆนะครับออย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 วันนี้เราจะมาแกล้งไอบอลกันนะครับคือวันนี้ผมจะมาแบบว่า ทำการแบบยังไงอะอ้อยแบบยังไงอะแบบไม่ใช่แบบแบบว่าแกล้งให้อ้อยเนี่ยแบบว่ายังไงผมแกล้งจีบจีบออยนะครับอ้อยก็ทํำร่าแบบเล่นเล่นด้วยกับเขาโอเคไหมเออไอพ่อแม่ไอบอลมันโง่อยู่แล้วมันเหมือนมันจะมีเขาอะนะมันโง่มันโง่มันโง่จริงมันโง่จริงเพื่อนคนนี้โง่จริงเอาไว้เพื่อนเลิฟว่าไงเพื่อนกูมาแล้วมีอะไรมีอะไรไปเล่นเกมกัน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 อะไรเนี่ยพวกมึงมึงดีดอะไรมึงมาชวนกูเล่นเกมตอนตีสองเลยเพื่อนเออรลอกนะเกมนันแะไรเพื่อนไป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 เล่นสกีมันเป็นอะไรหรอก <I S 2> อไอบอลไอบอลไอบอลแล้วนี่นี่นี่ใครแบบแฟนมึงเหรอเออเออทำไมอ่ะอ๋อกูไม่รู้จักไงกัไนไม่แนะนำให้กูเลยไม่แนะนำให้กูรู้จักเลยว่าไงไม่ไม่ไมึงไม่ได้ชิปใช่ไหมเพราะกูยังไม่ได้บอกใครไงถ้าชิปพียอะไรอะไรสัตว์กูจะนอนออแล้วเพ<ๆ>ื่อนเขตตาหนี่ยนะกันบอดได้ตัวละครใหมา่างโคดีดูดิโคตรเทพอ่ะดูด,ด,ดิได้ตัวละครดับด้วย ไม่่ไม่ไม่อันเนี้ยเสือข้าวดาบมึงอ่ะแย่ครับแย่ครับเพี่อโอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคถ้าดาถ้าดาบกูเิงก็ไม่เป็นไรกูตัดตัวดีกว่ามั้ยโอเคเออเออมึงเป็นไรเนี่ยกดออกอะกูจะกดออกแล้วถ้ามึงพูดพูดแบบเรื่องนราคาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตัวไม่เล่นกับเขาก่อนแล้วเออไม่เป็นไรแค่ตาเดียวทิรักอ๋อยไม่ใช่ผิดเพื่อนโทษโทษที่รักมันพ่อมึงอ่ะโอ้ยนี่อะไรเล่นตาเดียวบ้าป่ะผู้หลังนี้ไลงไหนเพื่อนจะเย็นดีเพื่อนก็อย่ารีบไปเปล่าเออทำงานไม่ใช่ทำไม่ได้อยู่เนี่ย ขอตึงเลยแมปใหม่ขอตึงเลยเดินกระงวยตึงทำไมวะเฮ้ยขอเจอที่ตึงฝึกมาใหม่ใช่หรอฝึกอ่ะแค่ไรแค่ไรซีจีอ่ะแค่ไรแค่หลัเออเออไม่ใช่โว้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนเองกูโดนเองเพื่อนกูโดนเองเอาดูดิออาดูดิอ่ะออยออยดูเอานะว่าเขาอาจจะมีคนเป็นผู้นำเสมออะไรไอ้เนี้ยมึงติดตลกอะไรมึงเนี่ยนะไม่ไม่ไม่มึงฟังมมึงคามตัดกูเนี้ยผู้นำความรักกูคือผู้นำความรักของออยมาหากูไม่ใช่เพื่อนเพื่อน ไอ้แน็กว่ามึงควนตีนกูแลาา้วนะดะกูจะกดออกแม่งแล้วนะอะไรใจะเย็นมามาอยู่นี่ออยมาอ,อยู่กับเราดีกว่าออยอย่าไปใกล้คนคนนี้เลยอยอยออยออยแล้วอะคนคนนี้มันหิวอ่ะหิวอ,อ,อะไรมั็นย่ามีเพื่อนจะไม่เป็นไปอ,อ,อยู่นี่ไปอยูอ่นี่อยู่นี่อยู่แตกอยู่แตกเพื่อนโอเคยไม่เชื่อกูโอเคไม่เชื่อกูไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แล้วแต่กูจะอยู่กับออยทำไมมึงก็ออยเขาอยากอยู่กับกูเนี่ยมึงเห็นไหมเขาวิ่งมาหากูอ่ะแล้วออยจะไปหามันทำไมวะปืนมันไม่มีบอล

ผมก็เอาดิมึงลักแค้นให้กูหน่อยไม่ได้ไงเพื่อนเออสวยเขาหัวจูดสวยสวยสวยๆแล้วได้แล้วได้แีสวยสวยกำแพงสวยเอาไปเลยเพื่อนเอามือเอาไปดิบมึงกลัวมาทำไมอ่ะโอ้ยโอ้ยอยไปตายแล้วโอ้กูตายเลยตายเหี้ยเหลือคนเดียวออยออยที่รัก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 เอาใหม่ที่รักโอเคไม่เป็นไรออยถ้าตายไม่เป็นไรออยถ้าตายไม่เป็นไรสวยสวยที่รักพ่อมึงอ่ะอ้าว ไอ้บ้าด่ากูทำไมไอ้บ้ามึงจะพูดอย่างนี้ดิเพื่อนนี่ของเพื่อนนะเนี่ยโอ้ยตายเลยเออดีเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยเขาจะใช้มึงเป็นสะบันรักครับโทษทีไม่ครับเขาไม่ชอบคนอ้วนครับเขาเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอึ๋งครับเขาไม่ชอบหนังคังคกเนี้ย no no เขาบอกว่าหน้าโดนกลับระเบิดแบบอะไรเงี้ยดำดำมึงเงี้ยเขาไม่เอาโสรโคกคอดำอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอานเปสงครามทำไมอ่ะมึงเป็นเด็กมื่อวานซื้ไม่รู้อะไรหรอกแล้วคอเป็นอะไรดำอ่ะพวัวถามอะไรมึงอยากมึงเลยไหมมึงเคยติดไหมเคยเลยนะ มึงเคยติดไหมติดอะไรอะไรเป็นยาอ่อนเต็มมะเปล่ามึงเคยติดไหมติดคู่อ่าแล้วมึงถามออยออยเคยติดไหมติดอะไรตีกูเนี่ยตดอะไรติดกูพ่อมึงอะครับไป้กู่าเด็กเชี่ยนี่อายุไม่ได้ถึงสิบแปดนะไอเวนเนี่ยเดี๋ยวมึงจะติดส้นตีนกูอ่ะอ้าวผแน่ไม่คือถ้าเพื่อนคือถ้าเพื่อนกันมันไม่เว้นหน้ากันแม้กระทั่งแบบตอนเนี้ยดูดิโคตรหฉวหิวโซอะว่ารับหลักมันทําอะไรบ้างไม่รู้ตอนกูไม่อยู่อ้ที่อะไรแบบพอตอนกูอยู่อะขนาดนั้นตอนตอนหน้าเพื่อนมันยาเอา กูให้คิดจริงๆคนอย่างเงี้ยไม่น่าคบหรอกเอ้ากูผิดไงขนาดเลยปะกูผิดไงแต่คือถ้าขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรกพระตัดกันไปเลยเพื่อนไม่อยากรู้จักแล้วปะเอ้าไอ้แบบมึงด่ากูหรอจริงๆไมงเนี่กูไม่ค่อยอยากจะรู้จักคนพันนี้เท่าไหร่อ่ะกูผิดหรอมาดิลงไหนอ๋อเขาเมึงผิดไงเพื่อนมันมีคนที่ไหนมาเรียกเมียเพื่อนว่าที่รักแฟนเพื่อนว่าที่รักกูงั้นหรอกูไงั้แล้วก็มึงไงก็กูไม่เอากูไม่อยากรู้จักไงเออทำไมอ่ะกูนอนเวลาถอดเออไม่ใช่ ด่าเข้าหยองครับเออไอบอลไอบอลดูดูออยดูออยเขาอยากเข้าข้างกูเลยมึงกับปัญญาดูดิก็มันเอาดีเข้าตัวไงมันจะเอาเอาแต่หน้ากัชอบอะคนอย่างเงี้ยไม่ได้เออโอเคได้ถ้าเพื่อนกันทำอย่างงี้กันไม่ไม่เพื่อนการคิดให้กันอย่างงี้เออเมียเพื่อนก็เหมือนเมียเรามันเคยดีกันใช่ไหมแม่เพื่อนก็เหมือนแล้วเมียเราแย่เหมือนครับงั้นแม่เพื่อนเขาเหมือนเมียเราขออย่างี้ได้ไหมถ้าทีได้ไอ้นี่เป็นพ่อเป็นแม่ครับคนดูขี่เมื่อตอนแลาทำไมคุณมึงนี่อาคนดูอะไรมึงเบอ์เทอร์อะไรอย่างเงี้ย อาขนาดหลังเลไม่ยังติดปากมึงดูดิเฮี้ยบปัญญาอ่อนไ,นไม่มึงไม่ทาสีอยู่ไงไม่ได้ทาสีไม่ได้ทาสีเขาอ,อยู่ไหนอ๋ออยู่ไหนฮะอยู่ในใจกูดิมึงไม่รู้เหรอ โอเคนะครับมาดูวันนี้ก็อยู in like ่กับเว็บขั้นเทพนะครับมาดูนะตามนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับระวังเว็บปลอมด้วยเข้ามาแล้วเนี่ยกดไปที่ยอดเงินบัตรโป้งแล้วก็นี่ครับคือช่องทางการเติมเงินทั้งหมดนะครับคุณดูนะก็จะมี3ช่องทางบัตรทูมันนี่นะครับทูมันนี่วอลเล็ตแล้วก็ช่องทางธนาคารถูกใจเอาง่ายสุดคือทูมันนี่วอลเล็ตนะครับเลขอ่านี่นะครับมาดูนะเบอร์วอลเล็ตนี่จะมีอยู่หนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็ อ่าเราสามารถโอนตังค์ไปแล้วก็เล่นไอเอมาใส่เป็นได้เลยนะครับโอเคนะครับพอใสเอ่เล่นไอเอเสร็จแล้วก็กดไปได้เลยนะครับยอดเงินก็จะเข้าจำนวน100บาทนะครับตามที่เราโอนนี่นะพอเติมเสร็จนะแล้วก็กดเข้าไปที่สุ่มรับของรางวัลน,นะครับแล้วก็สุม่มไดมอนด์ลักกางฟรีไฟนะครับคนดูนะในกระบวนการ,การคลิกไปได้เลยนะครับคนดูนะผมเติมไปหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมือปักเฮ้ยเฮ้ยนฮ้มือมือขึ้นๆเลยเว้ยเอาใหม่ครับไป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  ขอแจนแจนดิขอแจนแจนดิขอจนแจดิเชื่อสามพันเจ็ดร้อยไดมอนด์หนึ่งพันบาทเฮ้ยนี่นะครับคุณดูเพชรก็จะเข้ามาสามพันเพชรนะครับคุณดูโพผมมีแลนอยู่ประมาณสี่พันเพชรนะครับเพชรก็จะเข้าประมาณสามพันเลยนะครับผมก็อย่าลืมสุ่มกันทีเดียนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยสำหรับเว็บคั้นเทพนะครับ ไอ้เลรนโอ้ยแล้วมึงอะไรมึงเนี่ยมึงอะไรเนี่ยถามว่าวันนี้มึงแปลกๆนะมึงเป็นอะไรเนี่ยเออโอเคโอ้ิ่มึงเคยพูดอย่างนี้กูเลยนะเว้ย อะไรอุ้ยผ่อนกูเป็นอะไรกูก็รักแฟนกูไม่ใช่กูก็รักแฟนเพื่อนเอ้ยเที่อกูก็รักเพื่อนเปล่ะไอ้คนมันจะนิ้วสองแฉกดูขนาดจะตอแหลปากมันจะค่อยออกมาปากมันจะแพร่ออกมาใครตอแหลนิ้วสองแฉกเป็นอย่างี้นิ้นตีกันโอ้ยอมาเด็กไอย้คนนี้มาอยู่กับเราออยคนนี้ไม่ต้องไปใกล้มันอะไรออยเขาอยากมาอยู่ใกล้กูออยมีออยไปหาเขาหน่อยเขามีอะไรให้หน่เดี๋ยวร่ามันเดี๋ยวร่าก็ตายเอาตายอะไรแล้วกูแล้วกูเป็นเป็นตัวอะไรอ่ะแล้วกูตายไม่ได้ไอออยยืนตรงนี้ออยยืนข้างหน้าออยยืนข้างหน้าออย ีกูก็ตายได้เหมือนกันบอลโดนอะไรนี่บอลบอลโดนคาราโอเน่คาราโอเน่แลแม่เนี่ยกูจะตายก็ไม่เห็นมีใครมาปกป้องกูเลยเอ้ามึงโดดลงไปเอ้าไอ้กูตายไหนเห็นใครนักไหนมาปกป้องกูอะตัวเองตัวเองตัวเองกูเองกูเองไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกูจะให้เขาช่วยกูไม่เอากูอยากช่วยหาค้แม่ไม่เอาเขากูไม่อยากเอาเสนีย์มาติดตัวเขาอะ โอ้ยได้มึงไม่ต้องดิไอ้ได้มึงอะไรดิมึงเป็นไรออยรู้ไหมว่าอยู่ไวบอลมาโสโคกอยู่กับเรามันมีแต่ทรัพย์สินบารมีโคท่ทีอ <c oughs> โอ้โทรัพย์สินบารามีมันทุเรศนะได้เพื่อนอะไรดูดิขนาดขนาดเมียคนอื่นมันยังไม่เบ้นออยถ้าออยไปอยู่กับมันเราว่าไม่รอด <c oughs> เราไม่เคยทำนิสัยอย่างเงี้ยเวลาเจอเมียคนอื่นเราก็แบบเราไม่เคยทำอะเออแล้วแล้วถ้ากูเจอเมียมึงอะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมึงก็ยู่ไะขนาดเมียเพื่อนยังแบบยังขิวยังอะไรได้ไม่ได้ขิวก็แค่แค่พูดตามมารยาท ตามมารยาบรนพอมึงเป็นี้ดกูอีกเธอเขาแบกทีอ่ไอเชี่ยแม่งกโดนตไม่ได้ไม่รู้จักคนพันนี้ว่าไม่น่ารู้จัดไว้ที่ยโอเคดากูโอเคไม่รักเลยก็ใจเย็นดีเอออนครับมึงมึงก็เหมือนกันไอออนอว่าไอออนไอออนเขาทำไมเนี่ยอราก็ดูดิก็ดูเธอดิเธอไ่ไม่่อออนไออนไอย่างนี้โอไม่โอเคนะไอออนไม่โอเคนะอออนต้องแบบอออนต้องแบบคิดได้แล้วนะเพราะอออนต้องไม่อยู่กด้านไม่ได้ดูโนครับบอกเลยว่าโนจริงดี มึาไม่อยู่กับเราดีกววาว่ะอย่าอยู่กับคนพนันเลยว่ะมึงมึงให้เขาเลือกเองได้ไหมวะบอลใน้ี่ี่ยมึมงจะไปบังคับเขาเพื่อไม่เลือกเนี่ยว่าเขาจะเดินไปทางไหนเดินไปหาใครแค่นั้นอะ่ะ okay. เขาเดินมันก็เกมบอลเกมก็ต้องเดินเอาเขาเดินมาหาผู้บอลเขาเดินมาหาผู้ได้มาโอเคไม่เป็นไรเออไม่เกมมันก็ต้องมันเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวอยู่แล้วเธอจะอะไรอย่างเธอจะเธอเป็นเธอเป็นต้องเล่นเกมเอาแล้วจะทะเลาะโอ้ทะเลาะกันน่ะแสดงว่าเขาไม่โอเคกับเหมือนนะบอลออยโอเคกัมันเธอจอบอลเขาทั้งเนี่ยอเข้าใจแล้วอยออยออยออยฟังออยฟังได้แล้วถ้าบอลมันเป็นอย่างนี้ออยโอเคไหมแค่นั้นเนี่ย ไม่เอาต่อโอเคเลยบอเป็นอย่างนี้โอเคไหมมันมันก็แค่เกมอ่ะวันจะคิดอะไรไม่เป็นไรบอนบอนเขาบอกว่าไม่เป็นไรโอเคมันจะเดินคนเดียวมันเดินคนเดียวก็ได้แบบไม่ยุ่งกับใครก็ได้อามันไม่สับคัญอยู่แไอวาน่ามันมีคนไอ้บอาน่ามันมีคนไม่สนครับกูจะเดินไปตายอ่ะ มันไม่สําคัญอยู่แล้วไม่เป็นไรอะไรเนี่ยเออบ้าเปล่าไม่เป็นไรไงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาบ่นอยู่คนเดียวได้บ่นโอเคอ้าบอกไม่เป็นไรเราพูดเหมือนพูดไอบอลเออมึงจะพูดไปชนผู้หญิงเขาไม่ชอบคนไปชนทำไมมึงลืมอะไรมึงอ่ะมันเป็นเพราะมึงอ่ะมันเป็นเพราะมึงอ่ะมึงจะเข้ามาเล่นกูหาพ่อมึงอ่ะอ้าวอะไรก็มึงเชิญแฟนมึงเล่นอ่ะมึงเล่นกับแฟนมึงแล้วอะไรอ้าวกูจะไม่เล่นกับมึงตลอดชีวิตเลยกูจะบอกอ่้โอเคได้นั่นแหละพี่เขาบอกเพื่อนมันแค่แค่นี้เหรอเพื่อนกูไม่ได้ทำอะไรมึงเนี่ยเนี่ยเออตามมาทำไมว เดินมาทำไมอะเนี <scenes> ่ยเขาเดินมาหาผมแล้วเพื <poquito Bis którym Island> okay, okay, like ่อนทวดทีโอเคเขาไม่เป็นไรโอเคเขาอยากเดินกับกูบอลเกมมันต้องเล่นเป็นทีมเกจะคิดอะไรรึเาเเออมึงบ้าไงบ้าไงคุถามนี่บ้าไงไม่เป็นไรบอลอยู่คนเดียวได้น่าโอเคไม่เป็นไรจบจบจากเนี้ยได้ได้บอ้โหผมได้เจอบอลแล้วล่ะโอเคโอไปไหนก็ไปไปไอ้เหี้ยไม่สำคัญหรอกไปดิไปไหมโอเคโอเคโอเคพูดอย่างนี้ได้โอเคไม่ก็ก็อยู่กับการให้มีความสุขเลยบอลบอลไม่เป็นไรล่ะบอลบอลไม่สำคัญอะบอลแค่ตัวสำรองบอลสำคัญบอลสำคัญได้ทำรอง อืมโอเคจะไปเพื่อนไม่เป็นไรไปเลยมึงไม่ต้องดู่และจบตอนเนี้ยไม่ไอ้ไอ่ะฟังมึงมีไอเดียวกูกูหลอกกว่ารวยกว่าทำไมอืมโทาอะไรมาพูดว่าไอ้ได้มึงอย่าบัรยายอ่อนนิ่มึงมีแค่เงินอะที่ซื้อใจเขาได้แค่นั้นแหละโอ้มึงอ่ะฟังมฟังคนดูคนดูเพียเคยเพียบเทียบระหว่างตัวเทียกับกูจะคนรกูจะโคนรกูจะคนโอ้ลุงนั่งไม่ได้แล้วไอ้เฮียโอ้ลุงนั่งไม่ได้คุยเอ้ย เรายิงแต่ตัวลูกน้องไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้บอลลากูนไม่ได้เองเป็นได้ไอ้ปัญญาอ่อนคนนึงอ่ะมึงเป็นไงน่าระวังเดีินลงทีเอ้ยออยออยออยท่าออยเป็นห่วงเราเหรลัง่ากนี้เราโอเคนะไอ้บอลลากูนเหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บสองอะไรกูยิงหมดมันไม่ปัญญาทำหรอกไอ้ควายบางตัวควายบางตัวอะไรครับผมยิงไปสองตัวครับทุกทีนะผมก็ยิงต่อครับใครดูแลเขาได้เขาดูแลแล้วกันนะอ้าวออยออยเมื่อกี้ออยแต่ออยเป็นห่วงกูนะกูงงเมื่อกี้เนี่ยออยบอกด้านระวัง น่างงมากเลยนะไม่ต้องมายุ่งกูไม่ต้องยุ่งกูผิดไงกูผิดไงกูถามมูไม่ต้องมายุ่งนะตั้งแต่วันนี้มึงกับกูก็เหมือนกันมึงไม่ใช่เพื่อนกูละกูบอกเลยเพื่อนเดียบอย่างเงี้ยกูไม่เคยเดียบเลยว่ามันเป็นแค่เกมแล้วจะจริงจังอะไรยาวนี่ยกูถามดิไม่เป็นไรเขาบอกว่าไม่เป็นไรมึงกับกูรู้จักกันมากี่ปีแล้วเพื่อนมันไม่ใช่แบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องมันไม่สวดต้มไม่ทาทำไมอะมึงทาอย่างนี้เพื่อนมันมันมีที่ไหน เพื่อนที่ไหนเขาแบบหิวฉี่แฟนแฟนของเพื่อนวะรุ่นเมียทำเดียวดิไม่ใช่กูให้เวนต้อนกูไม่ใช่กูเพื่อนอยากให้ตัดเกลตัวจริงกูเตะปากได้หรอไอ้เพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยกูเตะอะไรเพื่อนมันเกินไปแล้วอุจ้ากูตัวจริงมากถามไม่หวายล่ะอารมณ์กูขึ้นแล้วไม่ใช่แล้วเพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วเพื่อนแม่มึงอ่ะไอ้เพื่อนมึงโอ้ยเขาหน่อยเขาจะตายแล้วอืมโอเคช่วยกันไปเลยแค่นั้นแหละกูอยู่คนเดียวเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่โอเคกูเข้าใจละ ได้ได้ได้ไม่เป็นไรโอ้ยหลังโอ้ยหลังโอ้ยไวไวเข้าใจทุกอย่างแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้วโอ้ยตัวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยสวยโอ้ยเก่งว่ะเออที่รักเก่งจริงเลยอ่ะโอเคตอบแบบมีการแบบตอบกันว่าเขาอะไรได้โอเคบอลเข้าใจแล้วเก่งเก่งเก่งดีทำดีมากต้องต่องต้องตั้นตั้ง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 ไั้งตั้งตั้งตั้งไป แล้วพวกนี้มึงไม่สตรีมกูเลยไม่มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องโอเคแล้วคนดูอ่าแล้วคนดูมึงมึงไม่ต้องหลัคนที่เขารอดูมึงอ้าวเลือกไหมอ้าวครับขอบคุณมากอ้าวอ้าวไอ้บอลไอ้บอลมึงฟังกูแล้ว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 มึงเพื่อนอากันให้มีความสุขนะบอลขอกหอบคุณอยู่ให้มีความสุขไม่ไม่ไอ้บอลมาฟังกูแล้วคนดูที่รอมึงสตรีมคู่กูเหรอเพื่อนอ้าวไปแล้วอ้าวมาไปแล้วอ่ะออยไอ้บอลไอ้บอลดีไปแล้วออยโอ้ย ไม่เป็นไรงั้นออยเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเขาค่อยเฉลยมันโอเคใจไหมเขาจะนึกหนึ่งกับมันก่อนเพราะว่าเขาเริ่มหมดร้อนแล้วแต่ว่าออยออยก็ไม่ต้องไปบอกมันนะออยแต่ออยก็ไปง้อมันอะแต่ว่าแบบยังไงอ่ะไม่ต้องบอกว่าเขาทำคลิปเข้าใจไหมเคอเคยอ้อยโปเฮ่ยออยโดนโปยิงไม่โปหรอเของงูเขาเขารักเพื่อนไงเขาเห็นเพื่อนแบบอะไรเงี้ไม่ได้อ่ะ โอ้รู้สึกสงสารบอลน่ะแต่ช้างเหอะช้างเหอะช้างเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่องอเดี๋ยวพ่องมัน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 รู้เรื่องอยู่ใังไงบอลไหนมันอ้อยอ้อยก็ไปง้อแล้วมันนี่เนี่ยมันก็เชื่อแล้วใช่ไหมมันโง่ไม่ใช่โอเคนะครับคนดูถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับอย่าไปลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับลุคเปอร์ซีจีออยออยได้ทำช่องไหมเอาอีนเนกุมียาครับเดี๋ยวไปเมินใต้คลิปแทนใต้ช่องได้โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์